หมายเลข1โผล่ครั้งแรกบนรถ Aprilia MotoGP Aprilia Racing Team MotoGP ได้มีการเปิดตัวทีมแข่งใหม่วันนี้ได้ 2 นักแข่งใหม่ครับ รวมไปถึงรถแข่ง RSGP 25 ปีใหม่ ฮอเก้มาตินแชมป์โลกคนล่าสุดครับ ที่โยกมาจากทีม Pramac เขาเลือกใช้หมายเลข 1 บนรถแข่งคันใหม่ของเขาในปีนี้ครับ ตามที่คาดการเอาไว้เลย หลังจากที่รถแข่ง Ducati Desmosedici GP 24 เนี่ย เป็นคันที่พาเขาคว้าแชมป์โลกในปี 2024 ที่ผ่านมา มาตินเองครับ ถือเป็นนักบิดแชมป์โลกทีมอิสระ คนแรกในประวัติศาสตร์ของ MotoGP เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปนักบิดแชมป์โลกที่ได้แชมป์กับทีมอิสระเนี่ย จะต้องย้อนลึกไปถึงปี 2001 นั่นก็คือวาเลนติโน รอสซี่ที่คว้าแชมป์ได้ แต่ณขณะนั้นเนี่ย ชื่อรายการยังเป็นกรังปรี Motorcycle Racing แล้วก็รถแข่งครับยังเป็นรถแข่ง 500 ซีซีอยู่เลย จุดนี้จึงทำให้ฮอเก้ครับเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีดีพอที่ควรจะอยู่ในทีมโรงงาน และเขาเลือกตัดสินใจที่จะออกจากทีม Pramac เพราะดูคาติไม่ตัดสินใจเลือกเขาขึ้นทีมใหญ่ Ducati Factory ขณะที่มาโคเบสเซกินักบิดหน้าใหม่อีกคนหนึ่งครับย้ายมาจากทีม VR46 เพราะว่าต้องการที่จะเข้าสู่ทีมโรงงานของทางโนอาเล่ ด้านของตัวรถแข่ง RSGP 25 เราจะเห็นได้ว่ามีการปรับลวดลายเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวลายสีน้ำเงินอมม่วงเนี่ยมันจะหายไปแล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดหลักๆ ที่เราเห็นได้ชัดก็คือตัว winglet ทางด้านท้ายครับที่จะเป็นรูปแบบ wing ของรถฟอร์มูล่าวันเนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นปีกแบบครีบ 2 แถบทางด้านท้ายแทน เพื่อนๆ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่าฮอเก้จะสามารถป้องกันแชมป์โลกในปีนี้ได้หรือไม่ และคุณคิดว่าในปีนี้ครับ Aprilia Racing MotoGP เนี่ยจะทำผลงานได้ดีขึ้นจากปีที่แล้วไหมยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยครับ ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ